เอาละครับท่านผู้ชมก็กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นกดติดตามก่อนเลยครับ
โอ้โห คุณผู้ฟังครับ วางช้อนแกง วางงานในมือ แล้วเงี่ยหูฟังทางนี้ให้ดี ข่าวใหญ่ยิ่งกว่าภูเขาไฟระเบิด ยิ่งกว่าแผ่นดินไหว เพราะวันนี้บ้านแตกแล้วครับพี่น้อง บ้านฝั่งนู้นน่ะแตกละเอียด มีข่าววงในหลุดมาว่า บิ๊กเตีย หรือพลเอกเตียบัญของขึ้นจัด บุกเข้าไปชี้หน้าด่าท่านผู้นำตลอดกาลอย่างสมเด็จฮุนกลางวงประชุม ชนิดที่ว่าเก้าอี้ผู้นำสั่นพับๆ ถามคำเดียวสั้นๆ แต่เจ็บจี๊ดว่า จะหาเรื่องยิงแต่ไทย หาพระแสงเลเซอร์อะไรครับเจ้านาย งานนี้บอกเลยว่าเกมเปลี่ยน พลิกกระดานกันหน้ามือเป็นหลังเท้า ใครที่คิดว่าเขมรเป็นปึกแผ่น ฟังทางนี้ด่วน เอาละครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยหัวใจนักสู้ทุกท่าน กลับมาเจอกันในวันที่ 6 มกราคม 2569 วันที่แดดประเทศไทยมันร้อนแรง แต่ยังไงก็ไม่ร้อนเท่าข่าวที่ผมกำอยู่ในมือตอนนี้ เรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่า เมื่อวานนี้ 4 มกราคม สายข่าวระดับ Top Secret ชนิดที่ว่าต้องมุดดินไปแอบฟังเนี่ย รายงานข้ามชายแดนมาเลยครับว่า ในห้องประชุมลับสุดยอดที่กรุงพนมเปญ บรรยากาศมันมาคุยังขวางหม้อต้มยำที่ลืมปิดแก๊ส ปกติเราจะเห็นภาพความหวานชื่น ดูดดื่มของคณะผู้นำฝั่งกัมพูชาใช่ไหมครับ เดินจับมือกัน ประคองกันยังกับคู่รักข้าวใหม่ปลามัน แต่ความจริงแล้ว ภาพลวงตาทั้งนั้นครับคุณผู้ฟัง ฉากเด็ดมันเริ่มตรงที่พลเอกเตียบัญ รัฐมนตรีกลาโหมลายคราม ผู้ที่บารมีคับฟ้า ชนิดที่ว่าทหารเก่ายกมือไหว้กันพรึบพรับ แกทนไม่ไหวแล้วครับ แกเดินอาดๆ เข้าไปกลางวงประชุมที่มีสมเด็จฮุนเซนนั่งหัวโต๊ะอยู่ แล้วระเบิดลงตูมตาม สายข่าวบอกว่าเตียบัญหน้าแดงก่ำ เส้นเลือดปูด ตบโต๊ะปัง แล้วถามกลางวงว่า ไอ้แผนการที่จะส่งทหารไปยั่วโมโหไทยเนี่ย ใครเป็นคนคิด ใช้อะไรคิด ใช้สมองหรือใช้หัวแม่เท้าครับ อุ้ย แรง แรงมากพ่อ คุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าทำไมเตียบัญถึงของขึ้นขนาดนี้ ก็เพราะเตียบัญเนี่ยเขาคือ Mister Connection กับเมืองไทยครับ แกป่วยนิดป่วยหน่อย แกก็บินมารักษาโรงพยาบาลกรุงเทพ ลูกหลานแกก็ช้อปปิ้งพารากอน แกพูดไทยปล่อยยิ่งกว่าคนไทยบางคนซะอีก ความสัมพันธ์ระดับกองทัพไทยกับแกเนี่ย เรียกว่าปึกสุดๆ คุยกันรู้เรื่อง มองตาก็รู้ใจ แล้วอยู่ดีๆ ฝั่งฮุนเซน หรือไอ้พวกกุนซือข้างกายพวกลูกขุนพลพลอยพยัคฆ์ทั้งหลายเนี่ย ดันไปเป่าหูท่านสมเด็จว่า ท่านครับ คะแนนนิยมเราตก ต้องสร้างสงครามครับ ต้องยิงไทยครับ เอาให้ไทยมันเจ็บ แล้วคนเขมรจะรักเรา โธ่ พ่อคุณเอ้ย คิดได้แค่นี้เหรอ คิดแบบตื้นเขินยิ่งกว่าน้ำในกะละมังซักผ้า เตียบัญแกรู้ดีครับ ว่าถ้าเปิดศึกกับไทยจริง ๆ สภาพจะเป็นยังไง แกเลยเบรกหัวทิ่ม แกบอกเลยว่า ถ้าพวกเอ็งจะรบก็ไปรบกันเอง กองทัพของข้า ทหารของข้าไม่เอาด้วย จะเอาลูกน้องข้าไปตายฟรี เพื่อสนองตัณหาความบ้าอำนาจของใคร ข้าไม่ยอม โอ้โห คุณผู้ฟังครับ ช็อตนี้คือตบหน้ากลางสภาชัดๆ มันเหมือนเอาน้ำเย็นราดหน้าสมเด็จฮุนเซนจนชาไปทั้งแถบ เพราะอะไร เพราะกองทัพกัมพูชาเนี่ยมันไม่ได้เป็นก้อนเดียวกันเหมือนข้าวต้มมัดนะครับ มันแบ่งก๊กแบ่งเหล่า ฝั่งหนึ่งคือสายฮุนที่เน้นเอาใจนาย เน้นการเมือง แต่อีกฝั่งคือสายเตียที่คุมกำลังรบจริงๆ คุมรถถัง คุมปืนใหญ่ ลองนึกภาพตามผมนะครับ ถ้าฮุนเซนสั่งยิง แต่เตียบัญสั่งหยุด ทหารมันจะฟังใคร อ่ะ มันก็ต้องฟังคนที่จ่ายเงินเดือน ฟังคนที่คุมข้าวหม้อแกงหม้อมันสิครับ งานนี้บอกเลยว่า สั่นคลอนสุดๆ บัลลังก์ผู้นำที่ว่าแข็งแกร่ง ตอนนี้ขากระตุกพับๆ ยิ่งกว่าเจ้าเข้าทรง นี่แหละครับคือสาเหตุที่ทำไมชายแดนวันนี้มันถึงดูแปลกๆ มันเงียบแบบผิดปกติ เงียบแบบมีเลสไน เพราะข้างในบ้านเขากำลังกัดกันเองนัวเนียฝุ่นตลบ คนหนึ่งจะบุก คนหนึ่งจะถอย คนหนึ่งจะเอาหน้า อีกคนกลัวขายหน้า แล้วไอ้พวกที่เชียร์ให้รบรบเนี่ยนะ ผมอยากจะฝากถามหน่อยเถอะครับ เวลาลูกเมียไม่สบาย วิ่งมารักษาที่ไหน ก็โรงพยาบาลจังหวัดตราด โรงพยาบาลอุบลบ้านเราทั้งนั้น เวลาอยากกินของดีๆ ซื้อปูนซีเมนต์ไปสร้างบ้าน ซื้อน้ำมันไปเติมรถ ก็ซื้อจากไทยทั้งนั้น แล้วจะมายิงคนขายของให้ตัวเองเนี่ยนะ มันบ้าหรือมันเมาใบกระท่อมครับเนี่ย ตรรกะพังพินาศมาก เตียบัญแกคงมองเห็นหายนะล่วงหน้าแหละครับ แกเลยต้องออกมาเบรกแบบยอมหักไม่ยอมงอ งานนี้สนุกครับพี่น้อง สนุกกว่าดูละครหลังข่าว เพราะนี่คือศึกชิงอำนาจบนกองฟืนไฟที่กำลังจะมอดไหม้ตัวเอง เดี๋ยวไปดูกันต่อในพาร์ทหน้า ว่าสถานการณ์ชายแดนจริง ๆ ตอนนี้มันป่วนแค่ไหน
มาต่อกันครับวัยรุ่น เมื่อกี้คุยเรื่องศึกในบ้านเขาไปแล้ว มาดูเรื่องหน้าบ้านเราบ้าง วันนี้ 5 มกราคม 2569 ณ ชายแดนไทยกัมพูชา คุณผู้ฟังครับ ถ้าใครหลงเชื่อข่าวจากสำนักข่าวโลกสวยว่า ชายแดนสงบสุขนกน้อยทำรัง ผมบอกเลยว่าให้เอาข่าวนั้นไปพับจรวดปาเล่นเถอะครับ ความจริงหน้างานตอนนี้มันคือสงครามประสาทชัดๆ บรรยากาศมันอึมครึมมันตึงเครียด ยิ่งกว่าตอนลุ้นหวยออกเลขท้าย 2 ตัวอีก ถึงแม้เสียงปืนใหญ่จะยังไม่ดังตู้มต้าม แต่สิ่งที่มันน่ารำคาญยิ่งกว่าแมลงวันตอมแกง ก็คือสิ่งที่เรียกว่าโดรนครับ มีรายงานด่วนจี๋เข้ามาเลยว่า ตลอดแนวชายแดน โดยเฉพาะแถวแถวเขาพระวิหาร ฝั่งนู้นเขาเล่นเกมกวนประสาท โดยการส่งโดรนบินโฉบเข้ามา ไม่ได้บินมาลำเดียวนะครับ มากันเป็นฝูง บินว่อนไปว่อนมา ล้ำแดนเข้ามานิดๆหน่อยๆ พอทหารไทยเรายกปืนจะสอย มันก็บินกลับ พอเราวางปืน มันก็บินมาใหม่ โอ้ย มันน่ารำคาญ มันเหมือนเด็กเกรียนข้างบ้านที่ชอบปาหินใส่หลังคาแล้ววิ่งหนีอะครับ พฤติกรรมแบบนี้ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่า หมาหยอกไก่ หรือจะเรียกว่าหมาลอบกัดก็ไม่ขิดปากเท่าไหร่หรอกครับ ทางฝั่งกัมพูชาเขารู้ดีว่าถ้าเปิดฉากยิงปืนใส่เราตรงๆ เขาเละแน่นอน ทหารไทยเราไม่ได้กินหญ้านะครับ เรามีของดี เรามีพี่บิ๊กคอยคุมอยู่ เขาเลยใช้วิธีนี้ครับ ตอดเล็กตอดน้อย ส่งโดรนมาส่องดูลาดเลา ดูซิว่าทหารไทยวางกำลังตรงไหน มีรถถังกี่คัน หรือบางทีก็แค่ส่งมายั่วโมโห ให้เราสติแตกยิงตู้มต้ามออกไปก่อน เขาจะได้เอาไปฟ้องชาวโลกว่า ดูสิครับ ครับ ไทยรังแกผม โธ่ พ่อพระเอกลิเก เล่นบทนางเอกเจ้าน้ำตาเก่งเหลือเกินนะ แต่นอกจากโดรนแล้ว สายข่าวยังรายงานอีกว่า มีการเคลื่อนย้ายกำลังพลแบบลับๆ ล่อๆ ในช่วงกลางคืนครับคุณผู้ฟัง ขนทหารขนอาวุธเข้ามาประชิดชายแดนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ทำเนียนๆ นะ แอบตามพุ่มไม้ แอบตามซอกเขา นึกว่าเราไม่เห็นเหรอ โดรนเราก็มีครับพี่ กล้องส่องทางไกลเราระดับ HD ซูมเห็นยันรูขุมขน เห็นหมดแหละว่าขนอะไรมาบ้าง การกระทำแบบนี้มันขัดแย้งกับสิ่งที่ปากพูดหน้าไมค์สุดๆ ปากบอกรักกันรักกันเพื่อนบ้านแสนดี แต่ลับหลังเอาปืนมาจ่อรั้วบ้าน นี่มันนิสัยคนประเภทไหนครับเนี่ย แล้วไอ้โดรนที่บินมาเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าไปซื้อมาจากไหน หรือไปประกอบเองแถวคลองถมฝั่งนู้น บินโยกไปโยกมาเหมือนจะตกแหล่ไม่ตกแหล่ ทหารไทยเรามองแล้วก็ขำครับ บางทีแทบไม่ต้องยิงหรอก เดี๋ยวแบตหมดมันก็ร่วงใส่หัวพวกเดียวกันเองนั่นแหละ แต่ประเด็นคือเจตนาครับ เจตนาที่ต้องการละเมิดอธิปไตยของเรา พี่น้องทหารไทยกองทัพภาคที่ 2 ของเรา ตอนนี้ตาแข็งกันทุกคน ไม่ได้กินกาแฟเยอะนะครับ แต่ต้องตื่นตัวตลอด 24 ชั่วโมง ท่านแม่ทัพสั่งคำขาด ห้ามประมาท ห้ามหลับ ห้ามกระพริบตา เห็นอะไรขยับในพุ่มไม้ให้ถือว่าเป็นศัตรูไว้ก่อน แต่ต้องใจเย็น เราคือนักรบมืออาชีพครับ ไม่ใช่พวกนักเลงหัวไม้ เราจะไม่เปิดก่อน แต่ถ้าใครล้ำเส้นเข้ามา รับรองว่าศพไม่สวยแน่นอน ไอ้การที่เตียบัญเบรกฮุนเซนในห้องประชุมเมื่อวาน มันอาจจะทำให้คำสั่งยิงใหญ่ๆ ถูกระงับไป แต่ไอ้พวกระดับล่างๆ เนี่ยสิครับ พวกผู้บังคับกองพันที่อยากได้หน้าอยากเลื่อนยศ มันอาจจะแอบทำเองก็ได้ มันอาจจะคิดว่าถ้ายิงไทยได้นายจะรัก ซึ่งเป็นความคิดที่โง่บัดซบ ถ้ายิงไทยปุ๊บ สิ่งที่จะตามมาไม่ใช่เหรียญกล้าหาญนะครับ แต่มันคือกระสุนปืนใหญ่ชุดใหญ่ไฟกระพริบจากฝั่งไทย ที่จะส่งไปรื้อบ้านท่านให้ราบเป็นหน้ากลอง สถานการณ์หน้างานตอนนี้มันเปราะบางเหมือนแก้วไวน์ราคาถูก พร้อมจะแตกได้ทุกเมื่อ แค่มีคนมือลั่นเปรี้ยงเดียว รับรองว่าบันเทิงทั้งแผ่นดิน ฉะนั้นอย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจเขมรบางกลุ่ม เด็ดขาดครับพี่น้อง
กลับมาเจาะลึกกันต่อครับคุณผู้ฟัง เมื่อกี้เราเห็นภาพความป่วนที่ชายแดนแล้ว ทีนี้มาดูกันให้ชัดๆ ว่าทำไมเตียบัญถึงต้องแตกหักกับฮุนเซน มันไม่ใช่แค่เรื่องเถียงกันเล่นๆ แต่มันคือเดิมพันระดับความเป็นความตายของตระกูลเลยทีเดียว ต้องบอกอย่างนี้ครับ โครงสร้างอำนาจในกัมพูชาตอนนี้ มันกำลังเน่าเฟะข้างใน ฝั่งฮุนเซนพยายามจะดันลูกชาย ดันเครือญาติขึ้นมาสืบทอดอำนาจ สร้างราชวงศ์การเมืองของตัวเอง จะทำอะไรก็ทำตามใจชอบ มองประเทศเป็นสมบัติส่วนตัว อยากจะสั่งซ้ายหันขวาหันก็ได้ แต่กองทัพกัมพูชาไม่ใช่ของเล่นของใครคนใดคนหนึ่งครับ เตียบัญและกลุ่มทหารเก่าแก่สายเขมรภูมินทร์ เขาอยู่มานานกว่า เขารบมาตั้งแต่สมัยไหนต่อไหน เขาเห็นความล่มสลายมาเยอะ เขาไม่ได้กินแกลบนะครับ เขาฉลาด เขามองเกมออกว่า การเปิดศึกกับไทยเพื่อสร้างคะแนนนิยมให้ตระกูลฮุนเซนเนี่ย มันคือการเผาบ้านตัวเองเพื่อย่างไก่กินชัดๆ คุณลองคิดดูนะครับ เศรษฐกิจกัมพูชาตอนนี้พึ่งพาไทยขนาดไหน แรงงานเขมรกี่แสนกี่ล้านคนที่ทำงานในไทยส่งเงินกลับบ้าน สินค้าอุปโภคบริโภคนำเข้าจากไทยแทบทั้งนั้น ถ้าเกิดสงครามปุ๊บ ด่านปิดปั๊บ ใครตายครับ คนไทยเหรอ ไม่ใช่ คนเขมรนั่นแหละจะอดตายก่อน ข้าวสาร อาหารแห้ง น้ำมัน ยารักษาโรค ขาดแคลนทันที เตียบัญเขาเป็นสายเหี่ยวที่ฉลาดครับ เขารู้จักคำว่าผลประโยชน์ เขาถึงผูกมิตรกับกองทัพไทยมายาวนาน ไม่ใช่เพราะเขารักเราปานจะกลืนกินหรอกครับ แต่เพราะเขารู้ว่าเป็นมิตรกับไทยมีกินมีใช้ เป็นศัตรูกับไทยมีแต่ไส้แห้ง แต่ฝั่งฮุนเซนและพวกนายพลเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงที่เพิ่งติดยศมาหมาดๆ พวกนี้ไม่สนโลกครับ พวกนี้เสพติดอำนาจ หลงระเริงในแสงสี คิดว่าตัวเองแน่ คิดว่ามีลูกพี่ใหญ่หนุนหลัง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าลูกพี่ใหญ่เขาจะช่วยจริงหรือเปล่า ก็เลยยุยงให้เกิดความขัดแย้ง พยายามปั่นกระแสคลั่งชาติ เกลียดชังไทย เพื่อกลบเกลื่อนความล้มเหลวในการบริหารประเทศของตัวเอง นี่แหละครับคือจุดแตกหัก เตียบัญทนไม่ได้ที่จะเห็นกองทัพที่ตัวเองสร้างมากับมือ ต้องพังพินาศเพราะความบ้าคลั่งของคนกลุ่มเดียว การที่แกออกมาเบรกฮุนเซนครั้งนี้ มันคือสัญญาณเตือนระดับสีแดงว่า กูไม่เอาด้วย และเมื่อเบอร์ 2 ของประเทศประกาศแข็งข้อ เบอร์ 1 จะทำยังไง คุณผู้ฟังครับ มันตลกตรงที่ว่า คนที่ตะโกนด่าไทยปาวาว่าไทยเลวอย่างนั้นอย่างนี้ พอตัวเองเจ็บป่วย วิ่งแจ้นมาโรงพยาบาลกรุงเทพกันแทบไม่ทัน นอนห้อง VIP แอร์เย็นฉ่ำ หมอไทยดูแลอย่างดี แหม่ มันน่าถีบส่งกลับไปรักษาด้วยหมอผีแถวบ้านเกิดจริงๆ นี่คือความย้อนแย้งที่น่าสมเพชครับ ตอนนี้สถานการณ์ภายในของเขากำลังวัดกำลังกันอยู่ครับ ว่าหน่วยทหารไหนจะเข้าข้างใคร หน่วยรถถังจะฟังเตียบัญ หรือหน่วยรบพิเศษจะฟังฮุนเซน ถ้าตกลงกันไม่ได้ ดีไม่ดีเราอาจจะได้เห็นสงครามกลางเมืองในเขมร ก่อนที่จะได้รบกับไทยซะอีก
กัดกันเข้าไปครับ กัดกันให้เละ ไทยเราก็นั่งจิบชาดูลิเกโรงนี้ไปเพลินๆ แต่อย่าประมาทนะครับ เพราะเวลาคนมันจนตรอก เวลาหมามันจนตรอก มันอาจจะแว้งกัดมั่วซั่ว ฮุนเซนอาจจะหน้ามืด สั่งทำอะไรบ้าๆบอๆ เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากการเมืองภายในก็ได้ ดังนั้นเราต้องจับตาดูอย่าให้คลาดสายตา
มาถึงช่วงสุดท้ายครับพี่น้อง ฟังเรื่องเน่าๆ ในบ้านเขามาเยอะแล้ว มาฟังเรื่องความเข้มแข็งของบ้านเราบ้าง ให้ชื่นใจหัวใจคนไทยหน่อย ถึงแม้ฝั่งนู้นจะตีกันเอง จะบ้านแตกสาแหรกขาด จะมีโดรนบินว่อน หรือจะมีแผนชั่วร้ายอะไรก็ช่างหัวมัน แต่สิ่งหนึ่งที่พี่น้องชาวไทยมั่นใจได้ 1,000,000%คือ กองทัพไทยเอาอยู่ เมื่อเช้านี้ท่านแม่ทัพภาคที่ 2 ออกมายืนยันเสียงดังฟังชัด ประกาศกร้าวต่อหน้าสื่อเลยว่า แผ่นดินไทย ใครจะมาตัดไปแม้แต่ตารางนิ้วเดียวไม่ได้ เราไม่เคยคิดจะไปรุกรานใคร เราอยู่ของเราดีๆ ปลูกข้าว ปลูกยาง ทำมาหากิน แต่ถ้าใครหน้าไหนกล้าล้ำเส้นเข้ามารุกรานเรา ไม่ว่าจะมาทางดิน ทางน้ำ หรือทางอากาศ เราพร้อมสวนกลับทันที แบบไม่ต้องร้องขอชีวิต ถูกใจว่ะครับ นี่สิลูกผู้ชาย นี่สิคำพูดของนักรบ เราไม่ได้กระหายสงครามครับ เราคนพุทธ เรารักสงบ แต่คำว่ารักสงบไม่ได้แปลว่ากลัวนะครับ อย่าเข้าใจผิด ถ้าบทจะรบ ทหารไทยเราไม่เป็นรองใครในอาเซียน อาวุธเราทันสมัย ยุทโธปกรณ์เราพร้อม จิตใจทหารเราเกินร้อย ไอ้ประเภททหารเกณฑ์ที่ถูกหลอกมาตายแบบฝั่งนู้นน่ะ เทียบกับทหารอาชีพของเราไม่ได้หรอกครับ คนละชั้น กระดูกคนละเบอร์ อยากจะฝากบอกไปถึงเพื่อนบ้านจอมแสบฝั่งนู้นด้วยนะครับ เผื่อมีสายสืบฟังอยู่ว่า เลิกเถอะครับ ไอ้พฤติกรรมลอบกัด ลอบส่งโดรน หรือยุยงปลุกปั่นให้คนเกลียดกันเนี่ย มันล้าหลัง โลกเขาไปถึงดวงจันทร์ ไปดาวอังคารกันแล้ว พวกคุณยังมัวแต่จะมาแย่งชิงพื้นที่ชายแดน ป่าเขารกๆ ร้างๆ เพื่ออะไร เพื่อศักดิ์ศรีจอมปลอมเหรอ กลับไปดูแลปากท้องประชาชนตัวเองเถอะครับ ไปเคลียร์ปัญหาในบ้านตัวเองให้จบก่อน เตียบัญกับฮุนเซนจะตบกันตายคาทำเนียบหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไปห่วงตรงนั้นดีกว่า อย่ามาซ่านักแถวนี้ เดี๋ยวจะหาว่าพี่ไทยไม่เตือน และสำหรับพี่น้องคนไทย โดยเฉพาะตามแนวชายแดน ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ อุบล สระแก้ว ขอให้ท่านอุ่นใจได้ครับ ทหารไทยยืนตระหง่านเป็นกำแพงมนุษย์ปกป้องท่านอยู่ หลับให้สบาย ไม่ต้องกังวล แต่ขอให้หูไวตาไว ช่วยเป็นหูเป็นตาให้ราชการด้วย เห็นอะไรแปลกๆ เห็นใครหน้าตาไม่คุ้น พูดไทยไม่ชัด ทำตัวลับๆ ล่อๆ แจ้งทหารทันที เราต้องช่วยกันครับ สรุปสุดท้ายครับคุณผู้ฟัง สถานการณ์ตอนนี้เหมือนคลื่นใต้น้ำ ข้างบนดูเงียบๆ แต่ข้างล่างปั่นป่วนรุนแรง การที่เตียบัญแตกข้อกับฮุนเซน อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เกมพลิก ถ้าฝ่ายเตียบัญชนะ สถานการณ์ชายแดนอาจจะคลี่คลาย เพราะคุยกันรู้เรื่อง แต่ถ้าฝ่ายฮุนเซนชนะ หรือบ้าเลือดขึ้นมา เราก็ต้องเตรียมรับมือกับความบ้าคลั่งที่อาจจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะออกหน้าไหน ไทยเราพร้อมเสมอ เรานิ่งอย่างพยัคฆ์แต่ถ้าขยับศัตรูพินาศจำคำผมไว้ครับ แผ่นดินไทยศักดิ์สิทธิ์ ใครคิดร้าย มันต้องพ่ายแพ้ภัยตัวเอง วันนี้ต้องลากันไปก่อนด้วยความเลือดพล่าน เกาะติดสถานการณ์กันต่อไป ห้ามกระพริบตา พรุ่งนี้ตื่นลาอาจจะมีเซอร์ไพรส์หรืออาจจะมีใครโดนตบหัวทิ่มบ่ออีกก็ได้ ใครจะไปรู้
เรื่อยๆ ให้มันอยู่ในรูนั่นแหละครับ ไม่ต้องออกมาเห็นเดือนเห็นตะวัน จุดอื่นๆที่เรายึดได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดก็เช่น ช่องเสม็ดและอีกหลายช่องทางธรรมชาติ ตอนนี้ทหารไทยเดินลาดตระเวนกันสบายเฉิบ ปักธงไทยโบกสะบัดพลิ้วไสว เป็นภาพที่เห็นแล้วน้ำตาจะไหลด้วยความภูมิใจจริง ๆ ครับ ส่วนไอ้จุดห้วยตามอเรียนี่ก็ยังเป็นหนามยอกอกอีกนิดหน่อย จุดนี้สำคัญมาก เพราะมันอยู่แนวหน้าปราสาทพระวิหารและภูมะเขือ ถ้าเรายึดตรงนี้ได้ปุ๊บ เราจะบุกขึ้นวัดแก้วได้ทันที และจะปิดทางขึ้นปราสาทพระวิหารของฝั่งเขมรได้แบบถาวร เรียกว่าปิดประตูตีแมวกันเลยทีเดียว มิน่าล่ะ ฝั่งเขมรถึงดิ้นพล่านไม่ยอมปล่อยจุดนี้ง่ายๆ กัดฟันสู้ยิบตา เพราะรู้ว่าถ้าเสียห้วยตามอเรียไปเมื่อไหร่ คือจบเห่ทันที ปราสาทพระวิหารที่มันภูมิใจนักหนา จะกลายเป็นเกาะร้างที่พวกมันขึ้นไปได้อีกตลอดกาล แต่เชื่อมือทหารไทยเถอะครับ ช้าๆได้พร้าเล่มงาม ตอนนี้เราบีบมันทุกทาง ตัดเสบียง ตัดกำลังใจ เดี๋ยวอีกไม่นานหรอกครับ ไอ้ที่ว่าเหนียวเหนียวแข็งแข็งก็ต้องแหลกคามือทหารไทยแน่นอน part หน้า part สุดท้าย มาสรุปบทเรียนราคาแพง และของขวัญปีใหม่ชิ้นใหญ่ที่ทหารไทยมอบให้ประชาชน พร้อมบทวิเคราะห์ว่า สงครามครั้งนี้จะจบจริง หรือแค่พักยก ห้ามพลาด
เดินทางมาถึง part สุดท้ายครับพี่น้อง บทสรุปของมหากาพย์สงครามชายแดนส่งท้ายปี ที่ต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่า ไทยเราไม่เคยเป็นรองใคร จากสถานการณ์ทั้งหมดที่เล่ามา ไม่ว่าจะเป็นการยึดพื้นที่สำคัญ การทำลายบันไดทางขึ้นปราสาทตะเมือนธม หรือการที่ผู้นำเขมรต้องหน้าแตกหมอไม่รับเย็บ ทั้งหมดนี้คือของขวัญปีใหม่ที่ล้ำค่าที่สุด ที่ทหารกล้าแนวหน้ามอบให้กับพี่น้องชาวไทยทุกคนครับ การที่เราสามารถทวงคืนพื้นที่ รักษาอธิปไตย และตบหน้าคนที่คิดร้ายกับเราได้ฉาดใหญ่ขนาดนี้ มันคือความสะใจที่เงินซื้อไม่ได้ ถามว่าห้วยตามอเรียที่ยังยึดไม่ได้เบ็ดเสร็จจะเอายังไงต่อ ผมกล้าฟันธงตรงนี้เลยว่า รอรอบ 3 ได้เลยครับ โอกาสปะทะกันอีกมีสูงมาก ไม่ว่าจะอีก 1 เดือน 2 เดือน หรือข้ามปีไปเลย ผมเชื่อว่านิสัยอย่างพวกนั้น เจ็บแล้วไม่จำ เดี๋ยวพอแผลหาย พอตั้งหลักได้ ก็ต้องกลับมาแย่หนวดเสืออีกตามสันดานเดิม แต่จะกลับมากี่รอบ ไทยเราก็พร้อมจัดให้ทุกรอบ รอบนี้โดนไปขนาดนี้ รอบหน้าคงต้องเตรียมโลงมาเพิ่มอีกเยอะๆ ทหารไทยเราไม่ได้กระหายสงคราม แต่ถ้าใครก้าวล่วงล้ำเข้ามา แม้แต่ตารางนิ้วเดียว เราก็พร้อมจะปกป้องด้วยชีวิต อยากจะฝากไปถึงผู้นำฝั่งนู้นนะครับ ทั้งพ่อทั้งลูกเลยว่า เลิกเถอะครับ เลิกเอาชีวิตประชาชนตาดำๆมาเป็นเครื่องมือทางการเมือง เลิกปั่นกระแสคลั่งชาติ เพื่อกลบเกลื่อนความล้มเหลวในการบริหารประเทศตัวเอง การที่คุณส่งทหารมาตายที่ชายแดน มันไม่ได้ทำให้บารมีคุณเพิ่มขึ้นหรอก มีแต่จะทำให้คนเขาเกลียดขี้หน้ามากขึ้น ดูอย่างงานสวดมนต์ใหญ่ที่คุณจัดสิ มันคือหลักฐานความอัปยศชัดๆ ถ้าคุณชนะจริง คุณต้องจัดงานฉลองชัยชนะ ไม่ใช่จัดงานทำบุญอุทิศส่วนกุศล แค่นี้ชาวโลกเขาก็ดูออกแล้วว่า ใครหมู่ ใครจ่า ใครเป็นของจริง ใครเป็นของก๊อปเกรด A และสำหรับพี่น้องชาวไทยครับ สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดตอนนี้ คือการส่งกำลังใจไปให้ทหารหาญที่แนวหน้าครับ พวกเขาเสียสละความสุขส่วนตัว ไม่ได้กลับบ้านไปฉลองปีใหม่กับครอบครัว ต้องนอนกลางดินกินกลางทราย เฝ้าระวังภัยให้พวกเราได้นอนหลับสบาย จิบเบียร์ดูพลุฉลองปีใหม่อย่างมีความสุข อย่าลืมพวกเขานะครับ การยึดพื้นที่คืนมาได้ มันไม่ใช่แค่เรื่องของดินแดน แต่มันคือเรื่องของศักดิ์ศรีครับ วันนี้เราพิสูจน์แล้วว่า กองทัพไทยมีความเข้มแข็ง ทันสมัย และมีศักยภาพพอที่จะปกป้องบ้านเกิดเมืองนอนของเรา จากพวกที่จ้องจะตะครุบเหยื่อ สุดท้ายนี้ ใครที่ติดตามสถานการณ์นี้อยู่
หวังว่าบทความนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับสาระความรู้ ความบันเทิง และได้ข้อคิดดีๆ กลับไปนะครับพี่น้องชาวไทย
เอาละครับท่านผู้ชมชาวไทย มีความรู้สึกคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องที่ผมยกนำเสนอในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าหากมีความเห็นใดก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลย ก่อนจากกันไปก็ฝากพี่น้องชาวไทยกด sub กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังในการทำคลิปต่อๆไป ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ และขอเป็นกำลังใจให้แก่ทหารไทยที่สาอุทิศตนทุกๆท่าน เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีครับ